นี้เราก็มาดูวิธีการเล่นลมร่อนกันนะคะ ซึ่งการเล่นลมร่อนเป็นวิธีการเล่นที่แตกต่างกับพารามอเตอร์ เพราะว่าการเล่นลมร่อนเนี่ยใช้ ลม เป็นหลักนะคะ โดยที่ไม่ได้ใช้มอเตอร์เลย เขาบอกว่าการเล่นแบบเนี้ยมันจะรู้สึกสบายกว่าการเล่นพารามอเตอร์ แล้วก็ไม่เสียงดังด้วย สามารถพูดคุยกันได้ในอากาศ ซึ่งกว่าจะขึ้นร่อนได้เนี่ยต้องรอจนกว่าลมสมดุลกับทางอากาศถึงจะขึ้นร่อนได้ค่ะ ซึ่งต้องลองหลายๆครั้งจนกว่าร่มจะสามารถกางได้ ที่นี่เขาบอกว่า มีบริการที่ เราสามารถที่จะไปร่อนกับเขาได้นะคะ ครั้งละห้าร้อยบาท ยังไงถ้าเกิดใครสนใจก็ลองติดต่อทางกลุ่ม ร่อนลมดูนะคะ สุดก็ร่อนไปได้แล้วนะคะ ส่วนวิธีการลงเนี่ยไม่สามารถลงที่เดิมได้
ข้างในมีเครื่อง
เขาบอกว่าพอลมเริ่มจะหมดเนี่ย ตัวร่อนลมตัวเนี้ยก็จะ ร่อนลงไปข้างล่าง จะตกลงไปเรื่อยๆค่ะ ลมร่อนถือเป็นกีฬาทางอากาศประเภทหนึ่งนะคะ ซึ่งผู้เล่นเนี่ยจะต้องมีความชำนาญและรู้วิธีการ safety อย่างปลอดภัยระดับหนึ่งนะคะ ซึ่งคนที่เล่น ผู้เล่นเนี่ย จะต้องมีใบอนุญาตนะคะ จากทางชมรมกีฬาทางอากาศ และผ่านการอบรมหลักสูตรปลอดภัยทางอากาศ
อ๋อ ปกติมีเป็นกลุ่มเหรอคะ
ไม่มีเครื่อง แล้วไม่มีเครื่องเขาจะกดมันติดยังไง
เครื่องมันอยู่ในกระเป๋าไม่ใช่เหรอ
พอลมมีผมก็จะไต่ระดับขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆมันเป็นร่มคนละแบบกับพวกพารามอเตอร์โดดร่มอะครับ
อ๋อ
เนี่ยเดี๋ยวพอจะสังเกตได้เขาก็จะเล่นเนี่ยวนไปวนมาแค่หน้าเสาเพราะมันมีลมแค่หน้าเสา
อ๋อเข้าใจแล้ว
คือพวกนี้เขาจะรู้ทิศทางลมด้วย
ใช่ใช่ใช่
เก่งเก่งเรื่องการของพวก
อ๋อผมเข้าใจแล้วผมคิดว่าพารามอเตอร์ที่แรกผมมองหาเครื่อง <laughs> จะไปยังไงวะไม่มีเครื่อง
อันนี้เล่นสบายกว่า แต่เพียงแค่มันมันต้องวนไปวนมาแค่นั้นเอง
อ๋อ